มิกค์ทองระย้ากับนางเอกคู่จิ้น หลายคนคงจะรู้จักกันเป็นอย่างดีสำหรับพระเอกหนุ่มแถวหน้าของวงการบันเทิง อย่างทางด้านมิกค์ทองระย้า แน่นอนว่าเจ้าตัวนั้นเป็นนักแสดงดาวรุ่งแถวหน้า ของสังกัดสถานีโทรทัศน์สีกองทัพบกช่อง 7เลยก็ว่าได้ ก้าวเข้าสู่วงการตั้งแต่ปีพ.ศ. 2551 มีผลงานในวงการนานนับ 13 ปี นอกจากในด้านของการทำงานแล้วต้องบอกเลยว่า ในด้านของการศึกษาก็ประสบความสำเร็จไม่แพ้กัน เพราะปัจจุบันเจ้าตัวได้รับปริญญาแล้ว เรียนจบจากคณะสื่อสารมวลชน มหาวิทยาลัยรามคำแหง นอกจากนี้ยังคว้ารางวัลหนุ่มปังแห่งปี แล้วรางวัลบุคคลดีเด่นด้านโทรทัศน์มาครองอีกด้วย สำหรับทางด้านหนุ่มมิกค์ทองระย้า หนุ่มหล่อมากความสามารถที่ก้าวเข้าสู่วงการไทยด้วยการประกวดเวที ดรีมสตาร์เสิร์ชและเจ้าตัวสามารถคว้ารางวัลชนะเลิศมาครอง หลังจากนั้นก็ได้รับโอกาสครั้งใหญ่กับการเซ็นสัญญาเป็นนักแสดงภายใต้สังกัดของช่อง 7 และมีผลงานเรื่องแรกอย่างลูกชายไม้ตะพดและตะพดโรกัน ถือได้ว่าเป็นการแจ้งเกิดของเจ้าตัวในวงการเลยก็ว่าได้ หลังจากนั้นก็มีผลงานตามมามากมาย ไม่ว่าจะเป็นละครเรื่องลูกชายพันธุ์ดี ทะเลไฟ กาลครั้งหนึ่งในหัวใจ เจ้าสาวจอมยอม มนต์การบันดาลรัก และจากศัตรูสู่หัวใจ แน่นอนว่าเป็นอีกหนึ่งนักแสดงคุณภาพที่ประสบความสำเร็จในสายงานนี้มากๆ และถ้าใครที่ได้ติดตามเจ้าตัวจะเห็นว่าปัจจุบันได้กลับมาใช้สถานะโสดอีกครั้งหลังจากที่ได้ยุติความสัมพันธ์กับนางเอกสาวสวยมากความสามารถไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แน่นอนว่าเจ้าตัวก็เดินหน้าใช้ชีวิตแบบแฮปปี้และมีความสุข อย่างล่าสุดได้ควงคู่จิ้นอย่างทิสาและเพื่อนๆคนสนิทมากมายไปออกทริปทำบุญ เรียกได้ว่าเป็นโมเมนต์ที่น่ารักและอบอุ่นมากๆเลยทีเดียว กับบรรยากาศในการทำความดีเรียกได้ว่าอิ่มอกอิ่มใจและใจฟูมากๆ จะเป็นอย่างไรเราไปชมภาพบรรยากาศและความน่ารักกันเลยค่ะ